สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยกับฟุตบอลซุปเปอร์เกรียน วันนี้ทีมงานมีเรื่องราวที่น่าสนใจของดอนนี่ ฟานเดอเบคมาฝากกันครับ ยาป สตั้ม รุดฟาน นิสเตลรอย เอ็ดวิน ฟานเดอซา หรือแม้กระทั่งโรบิน ฟานเพอร์ซี่ คือยอดตำนานนักเตะจากแดนกังหันลม ที่ต่างมาประสบความสำเร็จในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ กับยอดทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และจากความสำเร็จครั้งสุดท้ายในปี สองพันสิบเอ็ด ที่นักเตะจากแดนกังหันลมมีส่วนร่วม เป็นระยะเวลากว่า สิบ ปี และวันนี้ก็มีนักเตะเลือดดัตช์ที่ถูกตั้งความหวังเข้ามาค้าแข้งในรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้ง เขาคนนั้นคือดอนนี่ ฟานเดอเบค มิดฟิลด์ดาวรุ่งวัย ยี่สิบสาม ปี ที่ย้ายมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม สโมสรยักษ์ใหญ่ในศึกเอเรดิวิซีลีก ด้วยค่าตัวกว่า สี่สิบ ล้านปอนด์ พร้อมสัญญา ห้า ปีเต็ม นี่คือแข้งที่ถูกคาดหมายว่าจะเป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์ที่จะเข้ามายกระดับในทัพแดนกลางของปีศาจแดง วันนี้ทีมงานจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับเขากันครับ ดอนนี่ ฟานเดอเบค เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่เมืองไนท์เคอร์ควิน ประเทศฮอลแลนด์ เจ้าหนูดอนนี่เกิดในครอบครัวชนชั้นกลาง โดยมีความใฝ่ฝันที่จะเป็นนักฟุตบอลมาตั้งแต่เด็ก ดอนนี่ชื่นชอบการชมเกมในอัมสเตอร์ดัมอารีนา สนามเหย้าของอาแจ็กซ์ ร่วมกับผู้เป็นพ่อ นั่นจึงทำให้เขาได้เริ่มต้นเล่นฟุตบอลกับทีมเล็กๆในท้องถิ่น ที่พ่อของเขาเคยเล่นมาก่อน อย่างวินเซ่บอย และโดยฝีเท้าที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง จึงทำให้เขาถูกทาบทามเข้าสู่ทีมเยาวชนของทีมโปรดของเขา นั่นคืออาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม ฟานเดอเบคเข้ามาเป็นนักเตะเยาวชนของอาแจ็กซ์ในปี สองพันสิบสี่ ก่อนจะไต่เต้าลงเล่นกับทีมชุดเยาวชน และทีมสำรอง โดยช่วงวัย สิบหก ปี ฟานเดอเบคกลายเป็นกำลังหลักของทีมชุดเยาวชน โดยได้ลงเล่นไปกว่า สามสิบห้า นัด ทำไปได้ สิบสาม ประตู ก่อนจะถูกดันขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ และได้ลงประเดิมสนามให้กับทีมชุดใหญ่ เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบห้า ในเกมยูโรปาลีก ที่เอาชนะกลาสโกว์เซลติกไปได้ สองประตูต่อหนึ่ง และนับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด เป็นต้นมา เขาก็กลายเป็นตัวหลักของทีม หากไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวน เราก็แทบจะเห็นมิดฟิลด์หัวทองรายนี้ วิ่งทำหน้าที่อย่างแข็งขันแทบทุกนัด ฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด เจ้าตัวลงสนามช่วยทีมในทุกรายการไปถึง สามสิบเก้า นัด ทำไปได้ สิบสาม ประตูกับอีก หก แอสซิสต์ นั่นเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าเขาคือนักเตะคนสำคัญ และมีส่วนร่วมกับทีมมากแค่ไหน และนั่นก็ทำให้ชื่อของเขาตกเป็นที่สนใจของทีมยักษ์ใหญ่ ทั้งท็อตแนมฮอสเปอร์ โรม่า บาร์เซโลนา เรอัลมาดริด รวมถึงบาเยิร์นมิวนิก แต่อย่างไรก็ตาม ผลงานระดับ masterpiece ของเขาก็ปรากฏออกมาให้ทุกคนได้เห็นในฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า เมื่อเขาเป็นกำลังสำคัญในการพาทีมผงาดคว้าแชมป์เอเรดิวิซีลีกสมัยที่ สามสิบสี่ มาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ แถมยังเป็นส่วนหนึ่งของอาแจ็กซ์ชุดประวัติศาสตร์ที่สามารถทะลุเข้าถึงรอบรองชนะเลิศฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้เป็นครั้งแรกในรอบเกือบสามทศวรรษ แถมในฤดูกาลนั้นเขายังลงสนามช่วยทีมไปถึง ห้าสิบเจ็ด นัด ทำไปได้ สิบเจ็ด ประตูกับอีก สิบสาม แอสซิสต์ แม้จะมีผู้เล่นหลายคนที่ทำผลงานได้โดดเด่นกว่า อย่างแฟรงกี้เดยอง หรือมาทายเดลิก รวมถึงฮาคิมซีเยก แต่ถ้าหากดูอย่างละเอียดแล้ว จะพบว่าฟานเดอเบกเองก็เป็นผู้เล่นที่มีสถิติที่ยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน จุดเด่นของกองกลางวัย ยี่สิบสาม ปี คือความสามารถในการเล่นได้ทุกตำแหน่งในแดนกลาง ไม่ว่าจะเป็นตัวรุก ตัวคุมจังหวะเกม หรือตัวรับ เขาก็สามารถทำได้ นั่นทำให้ฟานเดอเบกจะเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระในแดนกลาง ที่บรูโน่ เฟร์นันเดส รวมถึงพอล ป็อกบาเคยแบกรับเอาไว้ได้เป็นอย่างดี และผลงานการลงเล่น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นัด ทำไปได้ สี่สิบเอ็ด ประตูกับอาแจ็กซ์ รวมถึงมีเปอร์เซ็นต์การเข้าสกัดสำเร็จ สาม ครั้งต่อหนึ่งเกม สูงที่สุดเป็นอันดับที่ สี่ ของทีม ต่อจากผู้เล่นในตำแหน่งกองหลัง ก็คงเป็นสิ่งที่การันตีได้ว่า หากเขาได้รับโอกาสอย่างต่อเนื่อง แดนกลางของทีมต้องเหนียวแน่นขึ้นอย่างแน่นอน โดยฟานเดอเบกจะเข้ามาสวมเสื้อหมายเลข สามสิบสี่ เพื่อเป็นการอุทิศให้แก่อับเดลฮักนูริ เพื่อนซีและอดีตเพื่อนร่วมทีมอาแจ็กซ์ที่ประสบเหตุล้มลงในสนามเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด จากอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะ และต้องเข้ารักษาตัวเป็นระยะเวลาหลายปี จนสุดท้ายต้องแขวนสตั๊ดไปในที่สุด ขณะที่ในระดับทีมชาติ ฟานเดอเบกลงรับใช้ทีมชาติฮอลแลนด์มาตั้งแต่ชุด ยู สิบเจ็ด ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบเอ็ด ก่อนที่เขาจะได้รับโอกาสลงเล่นกับทีมชาติชุดใหญ่ในปี สองพันสิบแปด และได้ลงเล่นไปแล้วกว่า สิบเอ็ด นัด ต่อจากนี้ไปคงเป็นโจทย์สำคัญของโอเล่กุนนาโซชา นายใหญ่ของทัพปีศาจแดง ว่าจะจัดสรรขุมกำลังในแดนกลางอย่างไร แต่ที่แน่ๆ เขาจะกลายเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ แบบที่เขาเคยทำให้เห็นมาแล้วอย่างแน่นอน